ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีกันเช้า วันที่ 10 นะครับ วันพฤหัสบดีครับ วันนี้วันรัฐธรรมนูญนะครับ วันรัฐธรรมนูญครับ ยังไงก็ถ้าคนชอบเล่นก็ต้องติดนะ 1001 อ่ะ วันรัฐธรรมนูญนะโอเคครับ ช่วงนี้ผมได้ผ่านการเกณฑ์รายได้ของการสร้างรายได้ของ YouTube นะครับ จะมีโฆษณาต้นทุกคลิปนะครับ ไม่ทุกคลิปประมาณจะมีโฆษณามาในบางคลิป ซึ่งมีโฆษณามารบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ดูคลิปผมดูโฆษณาผมนะครับ ช่วยดูกันครับ เพราะเป็นรายได้ของผมนะครับ ผมหวังจาก YouTube ด้วยการดูโฆษณาเนี่ยจากทุกท่านนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ ขอบพระคุณครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิเช้าครับ เมื่อวานนิเคอิมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ เช้าแตก 3 ตัวตรงนะครับ ถามว่าทำไมถึงบอกตรง ว่าผมบอกแล้วเวลาคุณเล่นคุณต้องเล่น6กลับ ผมก็ต้องบอกว่าผมแตกตรง บ่ายผมก็เจาะ 94 นะครับ โอเคครับ ก็มาจัดต่อนะเผื่อจะเดินต่อ นี่เช้าวันนี้เปิดเพดานลบนะครับ เปิดอยู่ลบเปิดผมดูก่อนตัวเปิดอะไร โอเค เปิด 850 ครับ 850 เบิ้ล 44 850 44 ครับ ซึ่งโอเค เดี๋ยวรันเลขเหลือก่อน เลขเหลือเมื่อเช้าปกติผมจะรันเลขเหลือทุกวันใช่ไหมเช้าเมื่อเช้าหาย 5 ใช่ไหมแต่เมื่อวาน 5 มันมาแล้วนะครับ 5 เมื่อวานมา 52 โอเค เลขเหลือเช้าจึงหมดไปไม่มีแล้ว จะมีเลขเหลือจากเมื่อวาน เลขเหลือจากเมื่อวานคือ 1 ตัวเดียวครับ ถามว่าเลขเหลือดียังไง ถ้าเลขเหลืออาจจะมาวันนี้ก็ได้ อาจจะมาเช้านี้หรืออาจจะมาบ่าย หรืออาจจะหรือคนมีเด่นอยู่แล้วก็จับเลขเหลือได้ โอเคครับนี่เช้าเปิดอยู่ประมาณนี้ เปิดอยู่ 85044 ซึ่งเปิดลบ ถ้าสถิติ ถ้าจับถ้าเราไม่มองตัวเปิดเช้าเลยนะ ไม่มองตัวปิดเช้าเลย ซึ่งเช้ามันคงที่อยู่เลย 53 ซึ่งนี้คืออีกก็เป็นอะไรที่แปลกนะครับ บางครั้งมันก็ไหลนะ บางครั้งมันก็ไหล แต่ผมไปจับอีกสูตร จับอีกจุดหนึ่งได้ ไม่จับอีกสูตร ไม่จับสูตร จับอีกจุดหนึ่งได้ คือบางครั้งท้าย 4 มันตาม 3 ซึ่งมันตรงกับเลขที่มันเดินอยู่ 3 ไง แต่วันนี้ผมจะวางอยู่ 8 หางครับ วางอยู่ 8 หางจะมีตัว ก็ไม่ใช่ตัวกันนะคือตัวเจาะ วันนี้ผมเช้านี้ผมได้ 3 4 ครับ แต่ไม่ใช่พิกัดนะครับ ไม่ใช่พิกัด ไม่ใช่พิกัดก็คือเด่น 3 4 ฟัน 3 ครับ เมื่อวานมันเหลือ 1 ใช่ไหมผมก็เลยจับ 1 3 ครับ เดี๋ยวผมดูตัวผมเจาะอะไรมาก 1 3สักครู่นะครับ สักครู่ขอประทานโทษ 4 3 ครับ 5 3 ครับ 8 3 ครับ 9 3 ครับ หลักร้อยเอา 4 ไปใส่หลักร้อยนะครับ 104 ครับผม แต่วันนี้มีให้กันคือกันชุด4ก็ไม่ให้กันชุด4คือเจาะชุด4เพราะว่าปกติผมจะฟันชุดเดียวแล้วอีกเจาะหนึ่งท่านก็ไปสมมติเอาง่ายถ้าท่านชอบ4ถ้าท่านชอบ4ท่านก็เอา4เนี่ยไปวิน1 4 5 4 8 4 9 4เข้าใจไหมครับแต่เพียงผมฟัน3ผมชอบ3ผมก็เลยวางชุดนี้เนาะผมก็กัน ไป0 4 5 4 8 4โอเคนะเข้าใจตรงกันเนาะ เข้าใจตรงกันนะไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจเพราะว่าพูดขนาดนี้แล้ว <laughs> โอเคครับขอให้นิเคอิเช้าเดินต่อเนาะแต่อย่าลืมนะครับถ้าเล่น3ตัวกรุณาเล่น6กลับนะครับ จะหาว่าผมเคลมไม่ทำไมให้ไม่3ตัวตรงทำไมบอก3ตัวตรงเพราะผมบอกแล้วถ้าใครตามคลิปผมตั้งแต่แรกผมรู้เลยว่าผมจะให้เล่นคูณ6ซึ่งเวลาแตกมันแตกตรงแล้วเวลาเล่น2ตัวคุณกรุณาเล่น บนล่างตรงไปกลับนะเน้นตัวที่เราชอบกันตัวเอาง่ายคือถ้าชอบตรงสมมติชอบ4 3พี่ก็เล่น4 3ไปเยอะหน่อยแต่คุณต้องการ3 4แต่คุณต้องเล่นบนล่างเลยนะไม่ใช่ไม่เล่นนะ โอเคครับเมื่อคืนขอกลับขออภัยมิตรรักแฟนเพลง สามรัฐด้วยนะเมื่อคืนอุตส่าห์สามรัฐเดินมาติดๆ 3-4 วันตั้งแต่คืนวันศุกร์จันทร์อังคารตายวันพุธวันพุธตายหมดเลย ต้องขออภัยแต่ผมจะพิจารณาดูว่าจะวางคืนนี้ต่อหรือเปล่านะเพราะว่ามันเริ่มตายแล้วถ้าไม่วางก็เจอกันดาวนะครับ แต่อย่าลืมนะครับผมลงคลิปลาวพัฒนาแล้วลาวพัฒนาเดินมา สามรอบนะครับรบกวนกด ดูลาวพัฒนากันด้วยนะครับโอเคครับนี่เช้าจะเป็นประมาณนี้นะครับขอให้รวยนี่เช้าจีนเช้าหั่งเช้านะครับ ถ้าไม่พลาดประการใดมันจะไม่หนีไปนี่ นี่เช้าชอบน่าจะเรียงเพราะว่าไม่น่าเรียงน่าจะเรียง3 4 5ก็เป็นไปได้นะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนน่ะผมวางจริงแต่บางคนจับแม่นกับผมอีกครับบางคนจับนู่นจับนี่จับไปจับมาจับแตกอีกบางครั้งผมดีใจนะ ลงคอมเมนต์ใต้คลิปว่าโอ้โหแตกอีกแล้วจับแตกเขาจับแตกของเขาเองครับเขาวินไปวนไปวนมาเขาจับแตกผมก็ดีใจเพราะว่า เขาฟังเขาและเขาเก่งในการจับตัวเลขผมไม่โอ้โหผมไม่คงไม่มีเวลาไปจับขนาดนั้น นี่เช้าตอนนี้ผมดูอยู่ก็ไม่น่าลบไม่น่าไปบวกอะคงยังอยู่ประมาณนี้นะครับโอเคครับนี่เช้านี้ ชอบครับชอบนะครับ3 4 5 4เอ้ย3 4กับ53นะครับ3 4 5อาจจะแตกแล้วนะครับลองติดไปครับโอเคครับขอให้รวยนิเคอิเช้าจากช่องอาร์นิเคอิคันเทพนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับผมกราบสวัสดีครับขอให้รวยๆครับ